ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ก็อยู่ที่บรรยากาศชายทะเล บ้านหน้าศาลอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวสะพานตัวทีนะครับ นี่ครับบรรยากาศ สะพานตัวทีที่บ้านหน้าศาลนะครับอำเภอหัวไทร นี่ครับก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีครับก็แดดไม่ค่อยร้อนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตรงบริเวณสะพานตัวทีนะครับ ตอนนี้ก็อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูวิวชายทะเลนะครับ ที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ครับ วิวชายทะเลอากาศดีครับ นี่ครับไปดูบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวกลับเป็นกล้องหลังให้ดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศสะพานตัวที ที่บ้านหน้าศาลนะครับ บรรยากาศชายทะเล อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ถ่ายบรรยากาศโดยสันติปากพนังครับช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับวิวสวยงามครับ นี่ครับก็มีวิวกังหันลมสวยๆครับ ตรงนั้นก็เป็นมัสยิดนะครับ อันนี้ก็เป็นกำแพงหินกันคลื่นซัด กันคลื่นกัดเซาะชายฝั่งนะครับ นี่ครับวิวกังหันลมสวยงามครับ นี่ครับบรรยากาศสะพานตัวทีนะครับ ที่บ้านหน้าศาลอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช บรรยากาศชายทะเลนะครับ บรรยากาศดีครับลมพัดเย็นสบาย ถ่ายบรรยากาศโดยสันติปากพนังครับ ช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับชายทะเล มืดฝนนิดหน่อยครับตอนนี้ นี่ครับ ตอนนี้ก็อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ ลมพัดสบายมาก นี่ครับ นี่ครับ ก็บรรยากาศเย็นสบายนะครับ ก็มืดฝนนิดหน่อยครับ ที่สะพานตัวทีบ้านหน้าศาล อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับ ครับ โอเคครับ ก็ถ่ายบรรยากาศชายทะเลที่สะพานตัวทีบ้านหน้าศาล อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ